มาเปิดช็อปหลุยใหม่ที่เกสรอมรินทร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เปิดช็อปใหม่นะคะ ก็คือที่เกสรอมรินทร์นะคะ เป็นที่ใหม่ซึ่งตื่นเต้นมาก เพราะว่าแอนมาเดินดูทุกจุด
อืม
ทุกที่แล้ว เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของแฟชั่น แล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น exhibition คาเฟ่ร้านอาหาร
อืม
ก็คือรวมตัวอยู่ในที่เดียวกันเลย ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งแรกของ louisvuitton ค่ะ
ใหญ่ระดับเอเชียเลย
ใช่ใหญ่ระดับเอเชียเลย แล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้ว่าเป็นสายทางด้านแฟชั่นก็สามารถมาจอยได้ เพราะว่าเรามีคาเฟ่คนที่ชื่นชอบคาเฟ่ก็มาได้
อืม
คนที่ชื่นชอบการทานอาหารก็มาได้ ไม่จำเป็นต้องอินกับแฟชั่นเสมอไป
อ่า
แต่เราก็มีแบบมีช็อปมีของให้เลือกให้ได้ซื้อเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ชอบมุมไหนที่สุดของพี่แอนเมื่อกี้เท่าที่เดินชมมา
ค่ะ
จริงๆในช็อปของเขาเนี่ยมันก็ ของมันตะการมากจริงๆ มีของให้เลือกเยอะ แล้วก็ส่วนคาเฟ่ก็เป็นแบบ อาหารหน้าตาใหม่ๆอ่ะถ้าถามพี่พี่อาจจะตื่นเต้นกับคาเฟ่นะ กับของกินกับขนมที่เรารู้สึกเราไม่ค่อยเห็นแบบนี้เท่าไหร่ แล้วก็ดูชิลดูเหมือนอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปก็สวย
อืม
อ่า
อืมเห็นคอลเลกชันอะไรใหม่ๆบ้างคะ
ค่ะ โอ้เยอะมากค่ะ สวยทุกชิ้นคอลเลกชันนี้คือทุกคนเข้าไปคือแบบ
เออ
มีต้องจับติดไม้ติดมือกลับไปได้บ้างอะ
เออ
อย่างวันนี้ที่ถือมาก็เป็น
ก็ใบนี้ค่ะก็เป็นใบใช่ค่ะ
New Form เออ
ใบนี้จะถือง่ายน้ำหนักเบา แล้วก็หยิบของอะไรง่าย แล้วก็ match mix and match ได้ง่ายมากค่ะ
มีความแบบเท่
ใช่ วันนี้แอนก็มาในแนวแบบเท่ๆของเราไป
อ่าจะได้เห็นลุคพี่แอนใน louisvuitton ไหมคะ
ก็น่าจะได้เห็นนะคะ เพราะว่าก็ทำชิ้นงานด้วยกันไปหลายชิ้นเหมือนกันค่ะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
ๆอ่ะฝากหน่อยค่ะสำหรับสาวกเนาะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใครที่แบบว่าต้องการที่เที่ยวที่ hang out ที่ใหม่ที่รวมทุกสิ่งอย่างไว้ในที่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็น exhibition หรือร้านอาหารก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ รับรองว่าจะได้รูปสวยๆ แล้วก็กิจกรรมสนุกๆกลับไปค่ะ
อ่ะถามถึงขอถามเรื่องงานบอลช่องนิดนึงได้
ได้เลย
อ๋องาน
ทีม
ค่
บอล
ผู้จัดการทีมเป็นยังไง
ะ
เออใช
คะปีน่ี้
ไม่รู้ว่า ลูกทีมจะแข็งแรงพอไหมนะคะ เพราะว่าดูเหมือนคนเก่งเตะเก่งแบบเซียนทางด้านกีฬาไปอยู่ทางฝั่งของเกรทวรินทร์หมด
เออ เอ
อ่าแต่ว่า
เลยอะไรอย่างเงี้ย
อแต่
ปีที่แล้วก็
ใช่ปีที่แล้วแอนแพ้ไง
เออ
ฝั่งแอนแพ้
แล้วกัปตันก็คนเดิมปีนี้
ใช่ใช่แล้วกัปตันทีมก็เป็นคนเดิมแอนเ
เออ
เออพี่บอย
ป็นผู้จัดการทีม
ค่ะ
พี่บอยเป็นกัปตันก็เดี๋ยวเราก็ช่วยกันผลักดันให้ลูกทีมเราแบบฮึบ
มีแผนพลิกวิยังไงบ้างคะว่าปีนี้เราต้องเอาชนะบ้างพี่แอน
ๆก็คือไม่มีอะไรแค่กดดันลูกทีมค่ะให้เด็กๆคือให้เด็กๆไปแบบฝึกให้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยจะได้ชนะเขาแก้หน้านิดนึงเพราะปีที่แล้วอายมาก
เออ อ่า เออ
อายมาก
ได้ไปดูเขาซ้อมอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ได้คุยได้เออ
ได้ยังไม่ได้ดูปีที่แล้วได้ดูค่ะแต่ปีนี้ยังไม่ได้ดูใครซ้อมเลย
อ่า อ่า
ได้คุยอะไรกับพี่บอยบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะมีแต่ฝากบอกไปทางคลิปว่าแบบเฮ้ยบอยต้องแบบ
เออ
เคี่ยวเข็ญเด็กๆนิดนึงนะอะไรเงี้ยเราถึงจะเป็นงานเฉลิมฉลองช่อง3แต่เราก็เอาจริงอะไร
เออ
เออ
เงี้ย
แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ใช่ไหมคะพี่แอน
มีเออ
แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้มันอายมากมันไม่มีซ้ำ
เออ
ความรู้สึกปีที่แล้วมันยังตราตรึงใจพี่แอนยังไงบ้างว่าเออแพ้เออ
สองนะ มันโดนบูลลี่ไงโดน <laughs> คือโดนนักแสดงด้วยกันในช่องนี้ก็บูลลี่เย้ยหยันกันมันเจ็บตรงนี้แหละค่ะคนอื่นบูล
เออ เออ
เออ
ลี่นี่ไม่เท่าไหร่นะ
เรามีอัดฉีดลูกทีมบ้างไหมครับพี่แอน
เออ
ก็เดี๋ยวต้องแจกเงิน อาจจะต้อง
อ่ะ
เงินเท่านั้นเลยใช่ไหมพี่แอนเงินเท่านั้น
รวบรวมเงินมาแจก ต้องเงินเท่านั้นถึงจะซื้อใจได้
เราจะต้องลากลูกทีมเราไปวิ่งไปออกกำลังกายไปฟิตกับเราไหมคะพี่แอน
เออ
ก็ไม่อยากจะอย่างนั้นก็ไม่อยากกดดันแอนว่าเด็กๆอ่ะเขามีแรงกันอยู่แล้วแค่อยู่ที่ว่าแบบ
อ่า
บางทีแบบพออยู่ในสนามก็อาจจะปล่อยจอยไงเล่นสนุกแต่ฝั่งนั้นเขาเอาจริงไงเขาไม่ปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกไม่ได้แล้วครั้งนี้เราจับทิศเขาได้เราต้องเอาจริงละ
อ่า แต่ที่ซ้อมมา3นัดสีฟ้าชนะหมดเลยนะคะ
ก็ใช่ไง
เออ
ก็ใช่ไงอันนี้มันเป็นลางแล้วล่ะ <laughs> คืออยากถือถ้วยอะอยากรู้น้ำหนักถ้วยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะลูกทีมเรามีใครที่แบบพอจะกู้หน้าได้
เรามีความ
เป็น
ไหมแบบอ่ะพี่โป๊ปน้องนายเจมส์จิ
เป็นที่พึ่งเป็น
โอ้โห
อเล็กธีรเดช
เจมส์จิอย่าพูดถึง
เจมส์ตัดออกเลยเหรอ
แต่ ละชื่อที่เอ่ยมา
อเล็กธีรเดชยังดูฟิตดูออกกำลังนะแล้วก็ใครอีกนะ
เออ
น้องนายน้องนาย
น้องนาย
น้องนายเตะบอล
นี
พี่โป๊
เก่ง
ป
ใค่รนะโอ้โหโป๊ปนี่คือต้องเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
พี่โป๊ป
ความหวังหมู่บ้าน
เป็น ความหวังของหมู่บ้าน
พี่แอน
เออ
ใช่ค่ะโป๊ปเก่งมากซุ่มซ้อมเองคนเดียว
อ่า แต่
กัปตันศอกน้องก้าว
น้องก้าวได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เออ
เออ
ก็ไม่น่ากลัวนะเอาจริง
เออ
แล้ว
เออแต่
เออ
หนักใจกับใครที่สุดคะ
มีพีระมิด
ไม่ต้องให้เขาไปเตะลูกโทษได้ไหม
มี
อุ้ยแต่สุดท้ายเขา
อ่ะมัน
อุ้ย
วัดกันตรงนั้นนะพี่แอนใช่ไหม
ไม่เอา
เออ
แค่ลูกโทษ
ครั้งนี้ไม่ต้องให้โอกาสเขาอีก
ว้า
จริงเหรอ
พี่แอนมันต้องมีคำพูดปลุกใจนะจริงๆเรามีไหม
ตัด
เดี๋ยวไปเขียนกัน จริงๆต้องมีเนาะ
เออใช่
ควรจะต้องมี
เออ อ่ะก็เดี๋ยวให้แฟนๆไปรอลุ้นกัน
ค่ะก็งานบอลช่อง3อีกปีนะคะก็เป็นประเพณีเป็นกิจกรรมที่คนรักช่อง3มาจอยกันก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่แอนถามถึงน้องสาวสุดที่รักน้องคิมหน่อยหลายคนลุ้นว่าตกลงท้องไม่ท้องก็เห็นรูปที่ไปอัลตราซาวด์เหมือนจะฝากไข่อะไรหรือเปล่า
อ๋อ
มีทราบข่าวไหมคะหลายคนแบบยังสงสัยอยู่ว่ายังไง
แอนไม่ห่วงคิมนะแอนว่าคิมน่าจะขยันอยู่อะไร น่าจะยังคงมีความแบบ แบบมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ห่วงเรื่องว่าจะท้องยากนะ
เออ อ๋อ
เออพี่แอนได้อัปเดตอะไรบ้างไหมคะไปฝากไข่หรือไปทำอะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแบบ ใกล้หรือยังมา
อ๋อเอาไม่ได้อัปเดตกับเขาเลยค่ะเพราะช่วงนี้
เออ
เออ
ไม่ได้เจอน้องเลยไม่ได้ออกกำลังด้วยกันด้วยเพราะว่าเขาชอบออกกำลังกายโดยการเปิดแอร์พี่ไม่เปิดนางก็เลยแบบช่วงนี้หน้าร้อนขอพัก
อ๋อ
กับแอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้
อ่า
อ๋อ
เจอกันไม่ได้อัปเดต
เออ หรือว่าเตรียมตัวแล้วกับ
จริง
เอาก็ไม่แน่นะดูไปเล่นโปรแกรมที่เบา
การเป็น
ๆเอ
ลง
โอ้
เพราะถ้าอยู่กับเรา
้ย
ย
มันต้อง hardcore อะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งข้อสงสัยว่านางเตรียมตัวอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เออ จริงๆแอบลุ้นไหมคะส่วนตัวเองว่าแบบ
แอนไม่รู้เลยค่ะกับคิมหมากมันเป็นตบจูบเหมือนจำเลยรักอะ
เออ เออ
เอ้ย
พี่ แอนเชื่ ว่าถ้าเขาตีกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เอ
เออ
อ
เขาก็ต้องมีลูกกันเร็วอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่แอนเตรียมของขวัญไว้เยอะไหมเพราะว่าพีเจ
รับขวัญหลานยังไงไหมเพราะว่าตอน
แอน
ก็จุก
งานแต่ง
หมดตัวไปหมดแล้วยังจะเอาอะไรกับแอนอีก
จุก
หมดตัวเพราะว่า
งานแต่งก็ให้ไปแล้ว
อ๋อ
เออ
งานแต่งก็ให้ไปแล
เอ้อ
ว
ร้านหนึ่งอะนะร้านหนึ่งอะนะ
ร้านหนึ่งไม่จริง
แต่ตลาดมาน่ารัก
นี่ ถามเป็นเรื่องเป็นราวมาเลยทำให้งานแต่งปุ๊บกับคนเขาก็รอซองจากแอนนะ
เออเออ
แอนก็ไม่มีให้แบบนั้นนะ
มันลามไปถึงงานอื่นๆด้วยเหรอ
มันลามไปถึงความคาดหวังของงานคนอื่นว่าแอนจะต้องร่ำรวยมากอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออ
ไม่มีค่ะไม่ได้ให้ค่ะ
งานพี่ฟุกก็ไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้ค่ะกูก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ไปแต่ใจอย่างเดียว
แล้วคิมมีเอ่ยไหมว่าเอ้ยถ้าหลานมาพี่แอนต้องเท่า
เออ
ก็พูดอยู่ก็พูดอยู่
นี้นะ พูดว่า
ก็พูดว่าเตรียมรับขวัญหลานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมีของอะไรให้นางอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เออคือนางจะเอาทุกวาระ
เอาทุกวาระทุกโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ต้องเตรียมแล้วแหละ
แต่จริงๆเขารวยแล้วนะไม่ต้องเอา
ต้องเตรียมแล้วแหละเนาะ
เออ
อะไรนะ
ไม่นั้นออกโซเชียลนะ
มันต้องเตรียมใช่ค่ะไม่งั้นนางก็จะแบบออกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ทวง ทวงทวง
ทวงให้เราเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ทวงเราอ่าแคชเชียร์เช็ค
จริงๆเขารวยกว่าเรา
เขารวยกว่ามากแล้วค่ะเขาสองคนผัวเมียช่วยกันเขารวยไปถึงไหนแล้ว
เพราะฉะนั้นเธอต้องให้ฉันไม่ใช่ฉันให้เธอ
เขาต้องดูแลพี่
เอ
เ
ต้อง
อ
ออ
อันนี้คือความในใจเรา
ดูแลพี่ ความในใจว่าต้องดูแล
เออ
อยากบอกอะไรน้องไหมคะ
พี่
เออ
อย่าทิ้งพี่นะคิม แค่นั้นละค่ะ
เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณพี่แอนค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่
อินเสิร์ตนิด
ะ
ะ
นึงนะคะ
เรียบร้อยเนาะ